สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Trick and Teach ใน YouTube ช่อง nexttech นะคะ วันนี้เบนก็จะมาบอกเคล็ดลับในการเลือกใช้แผ่นรองรีดสำหรับเครื่องรีด flat bed หรือเครื่องรีดหน้าเรียบ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟองน้ำแบบซิลิโคน หรือแบบผ้าห่ม ทั้ง 3 ตัวนั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร และควรเลือกใช้แบบไหน ถ้าพร้อมแล้วตามไปฟังกันเลยค่ะ แผ่นรองรีดก็จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกัน 1. แบบฟองน้ำจะเหมาะกับประเภทงาน sublimation เพราะสามารถรองรับความร้อนได้สูงสุดถึง 250 องศาเลย ซึ่งเพื่อนๆมักถามเข้ามาว่าซื้อไปรีดแล้วด่างเกิดจากอะไร เจ้าตัวนี้เนี่ยก่อนจะนำไปใช้แนะนำว่าต้อง warm สัก 4-5 รอบ รอบละประมาณ 10-15 วินาทีก่อน เพื่อให้ฟองน้ำนั้นเซ็ตตัวมากขึ้น และข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมีลักษณะไม่อุ้มน้ำและสามารถระบายความร้อนได้ดีค่ะ และถ้าอยากได้ความแน่นในการรีดของงานซับ เราก็สามารถเอากระดาษแข็งเสริมเข้ากับที่รองรีดแบบฟองน้ำได้นะคะ 2. แบบผ้าห่มแบบนี้เนี่ยการใช้งานก็จะคล้ายกันกับแบบฟองน้ำเลย เพียงแต่ว่าจะมีความแน่นกว่า ส่วนรอบการใช้งานเนี่ยก็อาจจะต่ำกว่าด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของงานที่นำไปใช้กันด้วยนะคะ 3. แบบซิลิโคนแบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับประเภทงานที่ต้องทำละลายกาวด้านหลังของชิ้นงาน อย่างเช่นงาน transfer งาน flex และสามารถใช้ความร้อนได้แค่ 180-190 องศาเท่านั้น แผ่นซิลิโคนเนี่ยก็สามารถนำไปใช้กับงานซับได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นนำไปรีดลงพวกแผ่นอลูมิเนียมและแผ่นพลาสติก เนื่องจากวัสดุนั้นมีความแข็งจึงไม่เหมาะที่จะนำไปใช้กับแบบฟองน้ำสักเท่าไหร่ หากจะนำไปใช้กับงานซับเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับวัสดุและประเภทของงานด้วยนะคะ แต่เบนแนะนำว่าเจ้าตัวเนี้ยไม่เหมาะที่จะนำไปใช้กับงานซับในจำนวนมาก เพราะอาจทำให้เกิดความร้อนสะสม และจะทำให้ซิลิโคนตัวนี้เสื่อมสภาพเร็วได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเคล็ดลับในการเลือกใช้แผ่นรองรีดสำหรับเครื่องรีด flatbed ทั้ง 3 แบบ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Line @Instagram ได้เลยนะคะ และสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย